โอเค เริ่มต้นเลยแล้วกันนะฮะ challenge ของเรื่อง people management เป็นยังไงบ้าง นี่คือหัวข้อรวมๆแล้วกัน คือมันก็คงจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับที่คนเจอเยอะนะฮะ แบ่งเป็น 4 หมวด หมวดแรกคือหมวด collaboration ทำงานร่วมกันนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์นี้หรืออาจจะมีอยู่นะปัจจุบันนี้เลยมาเรียนเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่า ประชุมกันเยอะมาก แต่พอไปคุยทีละคน ทุกคนบอกว่าที่เนี่ยไม่ค่อยคุยกันนะฮะก็งงว่าไม่ค่อยคุยกันตอนไหนเห็นอยู่ประชุมกันอยู่ในห้องทั้งวันนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องการประชุม มันไม่ใช่เรื่องว่าเจอหน้ากันเยอะหรือเปล่า communications มันไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณ มันคือคุณภาพ นะฮะเราสามารถคุยกับคนคนหนึ่งได้เป็นปีๆโดยที่เหมือนไม่ได้คุยกันก็ได้นะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องความรักนะกำลังพูดถึงเรื่องทำงาน มันเป็นอย่างนั้นได้นึกออกไหมไม่มีมันไม่เข้าใจกันนะฮะไม่เข้าใจกัน ดังนั้นมันไม่ใช่ปริมาณบอกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องสื่อสารกันเยอะขึ้นหรือเปล่าต้องสื่อสารให้ถูกวิธีเดี๋ยวจะคุยกัน in detail ตรงนี้ครับอันที่2คือ cultural fit หลายท่านในห้องนี้น่าจะเปลี่ยนที่ทำงานมาหลายคนหลายที่แล้วผมก็ทำงานมาหลายที่ผมพบว่าเฮ้ย cultural fit นี่สำคัญ นะฮะเคยมีคำพูดอันหนึ่งผมชอบมาก คุณ อนุพงศ์อัศวโภคินนะฮะ CEO ของ AP คุณอนุพงศ์บอกว่า เรานึกภาพ cultural fit เนี่ยให้นึกถึงตู้ปลาใหญ่ๆตู้หนึ่งสมมุติเราเป็นคนเลี้ยงปลานะฮะ ตู้ปลาเนี้ยมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม ปลาน้ำจืดทั้งปลาน้ำเค็มอยู่ในตู้ปลาเดียวกันเพราะฉะนั้นน้ำมันจะกร่อยๆหน่อยถูกไหมมันจะทั้งเค็มๆจืดๆอยู่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเราเลี้ยงปลาแบบนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ วันหนึ่งเราเปิดขึ้นมาปลาน้ำเค็มจะพะงาบพะงาบอยู่พอน้ำมันจืดเกินไป ไอเราก็ตกใจถูกไหมฮะทำไงฮะเติมน้ำเค็มลงไปใช่ไหมฮะโอเค ทุกคนดูดีนะโอเคแป๊บหนึ่งเราก็ปิดไฟออกจากห้องไป วันรุ่งขึ้นเดินเข้ามาในห้องใหม่ปลาน้ำจืดพะงาบแทน นึกออกไหมฮะเราก็ตกใจเทน้ำจืดเข้าไปวันรุ่งขึ้นน้ำเค็มพะงาบอีกอะไรเงี้ยนะฮะไม่จบไม่สิ้นสักทีคุณอนุพงศ์บอกว่าเนี่ยคือปัญหาขององค์กรที่ไม่ทำ cultural fit cultural fit คือคุณเลือกมาเลย ไม่มีถูกผิดอ่ะคุณจะเอาน้ำจืดจะเอาน้ำเค็มเอามาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณหาคนที่เหมาะมาใส่ ถ้า environment ของเราเป็นน้ำเค็ม ก็ต้องใส่ปลาน้ำเค็ม นะฮะเราเป็นน้ำจืดเราก็ต้องใส่ปลาน้ำจืด อย่าพยายามเอาปลาน้ำจืดกับน้ำเค็มมาอยู่ด้วยกันมันอยู่ไม่ได้นะฮะ practicing คืออะไร เราต้องเข้าใจ pace dynamic ขององค์กรลักษณะ นะฮะผมเนี่ย ที่ศรีจันทร์เนี่ยมีปัญหานี้เยอะช่วงหนึ่ง คือ เวลาเรา hunt คนน่ะสมมติเราจะเอาคนมาเนี่ยเราก็จะดูแบบเราอยากได้คนจากแบบบริษัทใหญ่ๆ multinational ใช่ไหมฮะ แล้วผมพบว่า เฮ้ย ถ้าไม่คุยให้รู้เรื่องดีๆก่อนเลยจริงๆเนี่ยนะเขาอยู่ไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าวิธีการทำงานมันจะต่างกันมาก ผมจะได้ยินประโยคนึงเวลานับน้องๆที่มาจากบริษัทใหญ่ๆเนี่ยที่เราไม่ได้คิดคอยเรื่อง cultural fit ในอดีตนะเขาจะแบบว่า ทำไมที่นี่ถึงไม่มีระบบนี้คะที่ทำงานเก่าหนูมีอันนี้คือมันไม่มีอ่ะไม่มีจริงๆนึกออกไหมฮะผมเนี่ยเข้าใจมากเลยเพราะว่าก่อนจะมาทำที่ศรีจันทร์เนี่ยผมทำงานอยู่ Citibank แล้ว Citibank ก็คือเป็นบริษัทอเมริกัน system นี่คือที่หนึ่งมีทุกอย่างแล้วมันเป็นฝ่ายมันเป็น banking เพราะฉะนั้นระบบดีมากคือถ้าอย่างหนึ่งมันจะดีมากกว่าคนอื่นก็คือเรื่องระบบนี่แหละ แล้วพอมาทำงานของบริษัทเล็กๆจิ๋วๆของที่บ้านอ่ะคือเราตกใจมากแบบเฮ้ยอะไรก็ไม่มีสักอย่างเลยขออะไรไม่ได้สักอย่างไม่มีสักอย่าง เราก็เลยเข้าใจถึงว่าอ๋อ dynamic ของเรื่อง culture เนี่ยมันเป็นของที่ หลากหลายมาก แล้วต้องคุยให้คนที่มาเขาเข้าใจก่อนว่าที่นี่คือน้ำเค็มหรือน้ำจืด ไม่มีอะไรผิดนะฮะ ไม่มีอะไรผิด ผมเคยอยู่องค์กรที่ competitive มากๆ culture คือเราจะต้องฆ่าฟันกันเพื่อเอาเป้าหมายของเราให้ได้ ก็เป็น culture ประเภทหนึ่งเขาก็องค์กรเขาก็ไปได้ดี องค์กรเราแบบ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ก็เป็น culture ประเภทหนึ่งนะฮะ คือ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน แล้วเราต้องพยายามทำความเข้าใจว่า culture ของเราอะ จะ มีหาคนมาฟิต ถ้าเราจะหาคนเพื่อมาเปลี่ยน culture ยากมาก คือถ้าคุณมี culture หนึ่งเราบอกว่ารับคนนี้มาจะได้เปลี่ยน culture เนี่ยยากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นมี culture แบบไหนอ่ะ คือเรารู้ว่าเรา culture แบบไหนเราต้องหาคนมาเพื่อ fit ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยน culture มันต้องเปลี่ยนจากคนข้างในไม่ใช่รับคนใหม่มาเพื่อเปลี่ยน conflict resolution จะเป็นสิ่งที่เรา คุยกันเยอะในคลาสนี้แต่เราเร็วๆนะคือว่า เวลาเกิดข้อขัดแย้งอะนะฮะซึ่งมันเกิดอยู่แล้วเนี่ย จะทำยังไงต่ออ่ะอันนี้คือชุดที่หนึ่งโหนี่ขนาดหน้าเดียวนอกเรื่องไปนานเอาใหม่นะกลับมา motivation and development challenge นะฮะ ยุคนี้ ความท้าทายมีเพิ่มขึ้น เพราะว่า คนยุคนี้เนี่ยนะฮะ ทำงานอยู่ที่หนึ่งสัก2 ปีรู้สึกว่าฉันทำงานอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว ผมไปถามน้องๆเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะซึ่งผมก็งงมากเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ย2 ปีนี่คือแบบว่าเพิ่งแบบ get the feel ใช่ไหมของบริษัทนะฮะแต่คนเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ย motivation ก็ต้องเปลี่ยนตาม generation training and development นะฮะ training needs ที่เราพูดกันในหมวด HR เนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะ สมัยก่อนเรารู้สึกว่าโอเคเราก็ใครขาด skill อะไรก็ส่งไปเรียนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำเจ้าตัวเขายังไม่รู้เลยว่าเขาขาด skill อะไรไอ้หัวหน้าก็ไม่รู้ เพราะ training needs ยุคนี้มันจะต้อง align ไปกับ เป้าหมายขององค์กรและ ที่สำคัญกว่านั้นคือ environment ของการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมานั่งกางแล้วดูว่าแบบเฮ้ย อันนี้น่าเรียนไม่น่าเรียนไม่ได้แล้วต้องถามว่าเอ๊ะเราเรียนเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะครับคนจะถูก develop แบบหลงทางไป performance นะฮะ performance management เป็นเรื่องที่ยากเสมอ นะครับมันจะต้องมีคนแบบไม่พอใจแล้วต้องยอมรับว่าระบบที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น KPI หรือ OKR เนี่ยมันเริ่มวัด ของที่สำคัญมากๆ มากๆ ไม่ค่อยได้แล้ว ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราบอกว่าเราอยากจะวัดความพึงพอใจของลูกค้า แล้วเราใช้ Net Promoter Score ใช่ไหม ซึ่งเป็นอันที่คนใช้เยอะเนี่ย ถามจริงเหรอคุณคิดว่ามันวัดได้ไหมแบบจากใจจริงเลย ไม่ได้หรอกถูกไหมฮะไม่ได้หรอกต้องหาอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นในการวัด เช่น ยกตัวอย่างนะครับ คนพูดถึงเราบนโซเชียลมีเดีย แบบบวกเยอะแค่ไหน ลบเยอะแค่ไหนกลางๆเยอะแค่ไหน อาจจะเป็น indicator ที่ดีกว่าคุณไปนั่งถามลูกค้าว่าคุณมีชอบ Product เราจะแนะนำเพื่อนหรือเปล่า Net Promoter Score ใช่ไหม มากนะแต่ว่า dimension social media อย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะคนจำนวนมาก ใช้ของเป็นลูกค้าแต่เขาไม่คอมเมนต์ก็เยอะนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ retention recruitment retention recruitment กับ retention เนี่ยเป็นของที่เราจะพูดหัวข้อนี้แยกต่างหากเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ สุดท้ายก็คือ ช่วงนี้ความเปลี่ยนแปลงเยอะใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าเราอยากให้ทุกคน adapt to change ทำ change management กันเถอะนะครับคนทำงานเป็นไงฮะของเดิมเป็นงี้นะฮะงานสูงงี้นะท่วมหัวอยู่นะฮะเราจะเอาเพิ่มไปอีกเหรอนะทำไงถึงจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้ว ปัจจุบันนี้ปัญหาหนึ่งที่เราเจอเยอะคือ dead wood ในองค์กรเฉพาะองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่อยู่มานานเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ทำยังไงจัดการเรื่องนี้ได้